ทำงานเหนื่อยมาก เหนื่อยไม่ไหว ใช้งานก็หนักโอ้ยอยากจะให้ลูกน้องเนี่ยมาอารมณ์ดี พูดจาดีเดี๋ยวมึงเจอหัวหน้าเนี่ยมึงดูสภาพออฟฟิศดูนี่เก้าอี้กูนั่ง โอ้โหกูนึกว่ามือสอง จะขำอีก สภาพของที่มึงซื้อมาให้กูใช้นะเหมือนไปขอทานเขามาอีบอย
แหม จะซื้อของตามใจมึงนี่แบบแต่งแบบอะไรนะ ออฟฟิศแบบ luxury modern เหรอโอ้ยหมดตังค์พอดีหมอแหม
โหบอยของมึงเองนะของดี มึงนี่นะดูแต่ละอย่างให้กูนะเหมือนขอทานเขามา นี่กูถามจริงๆนะ มึงรู้จักไหม
อะไร
มึงรู้จักไหม
อะไร
มึงรู้จักไหม
เออ
เนี่ยเสียงเนี้ย
ทำไมสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ NocNoc หัดรู้จักบ้างนะ NocNoc อ่ะรู้ไหมอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะของเขาดีมึงต้อง นี่ ดู และเดือนมิถุนายนนี้นะจ๊ะ NocNoc เขาฉลอง birthday ครบรอบ 6 ปีช็อปคุ้ม 6 ต่อ คัดของดี 6 วันเต็ม มาให้ช็อปแบบสนั่น ลดแบบ 90% ตาบอยตาลุกวาวไม่หยุดจริง นี่ต่อที่ 1 ลดสูงสุด 90% ต่อที่ 2 แจกแฟลชคูปอง ทุกวันสูงสุด 6,666 บาท
โอ้
ต่อที่ 3 Crazy Fat Deal เริ่ม 666 บาท
ว้าว
ต่อที่ 4 ผ่อน 0% 6 เดือน
เย้
ต่อที่ 5 รับของขวัญร้านดังฉลองวันเกิด
โอ้โห
ต่อที่ 6 สมาชิก NocNoc Club แลกรางวัลสุดคุ้ม เริ่มต้นแค่ 66 point
ฮะ
โอ้ยเลิกฮะแล้วไปโหลดแอปได้แล้ว
โอ้ นี่เลยโหลด NocNoc มาแล้วของเยอะมากทั้งเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าแม่บ้านเขาก็มีนะเอามาทำความสะอาดออฟฟิศเราเริ่มช็อปเลยดีมา
รีบๆเลยจ้าเขามีตั้งแต่วันนี้จนถึง 9 มิถุนายนเท่านั้นนะ นี่เป็นไงเลิศไหมล่ะชอบไหม
เยี่ยมมากเลยมึงไม่อยากได้เลยนะมึงกดเอาเลยจะได้ไม่ต้องบ่น
นะได้เลยจากคุณเจ้านายค่ะสุดท้ายนะคะก็ต้องขอขอบคุณ NocNoc ไว้ด้วยที่ทำให้เราเนี่ยได้เฟอร์นิเจอร์ดีๆใหม่ๆเข้ามาในออฟฟิศของเราทำให้อยากมาทำงานทุกวันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมนะจ๊ะโหลด NocNoc ไว้ติดเครื่องเรื่องบ้านต้อง NocNoc จ้า